ครับหัวข้อถัดไปที่เราจะมาพูดคุยกันในช่วงนี้ ก็คือเป็นหัวข้อที่พูดถึงเรื่องการฝึกเจริญ สติ สำหรับผู้ที่เพิ่งจะเริ่มหัดใหม่ๆ การเจริญสติหรือการย้อนมองส่องตนนั้นนะครับสำหรับหลายๆท่านนะครับที่เริ่มที่จะสนใจแล้วก็เริ่มที่จะมาฝึกการเจริญสติเนี่ย เราก็มักจะได้ยินคำอยู่ประมาณ 2-3 คำนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สตินะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้เนื้อรู้ตัวนะครับหรือว่าเรื่องของการที่เรานะครับเข้าไปเห็นอารมณ์เห็นความคิดที่เกิดขึ้นในจิตใจของเรา อันนี้ก็คือเป็นคำที่เรามักจะได้ยินเสมอนะครับสำหรับคนที่เข้ามาสู่ การฝึกฝนในการเจริญสตินะครับแต่การที่เราเพิ่งจะเริ่มต้นในการเจริญสตินี่นะครับมันจะต้องมีการพัฒนาทางด้านจิตใจที่เป็นขั้นเป็นตอนนะครับเพื่อที่จะเข้าไปเห็นความจริง ที่เกิดขึ้นในจิตใจของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งแรกเลยนะครับที่ ผู้ที่เริ่มต้นในการเจริญสตินั้นนะครับประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยที่เราจะต้องฝึกให้ได้ก่อนนะครับเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองไปนะครับ ก็คือเรื่องของการรู้เนื้อรู้ตัวก่อนนะครับ คำว่ารู้เนื้อรู้ตัวนี่นะครับเป็น step แรกหรือเป็นขั้นแรกที่เราจะต้องฝึกให้ได้ก่อนที่เราจะไปเห็นอารมณ์หรือเห็นความคิดเพราะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะสร้างความรู้ตัวได้ก่อนนี่นะครับคือไม่มีจิตใจเพียงพอหรือพร้อมที่จะไปเห็นนี่นะครับพอเราไม่มีจิตใจพร้อมที่จะไปเห็นอารมณ์หรือความคิดนี่นะครับแทนที่เราจะเห็นความจริงนะปรากฏว่าเราเกิดความคิดฟุ้งซ่านเข้าไปอีกครับ มันจึงไม่แปลกใจว่าหลายคนที่เข้าไปฝึกหรือเข้าไปเห็นแล้วเนี่ยเกิดปัญหามันความคิดมันปรุงแต่งเข้าไปอีก แล้วก็สุดท้ายก็ไม่สามารถที่จะนะครับยืนระยะในการฝึกต่อไปได้จนถึงในระดับที่เรียกว่าการตกผลึกในเรื่องของการ เจริญสติได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ตัวผู้น้อยก็เลยจะมาร่วมแบ่งปันว่า บุคคลที่เพิ่งเริ่มการเจริญสติจะต้องเริ่มต้นด้วยอะไรก่อนนะครับ สิ่งสำคัญเลยนะครับสำหรับผู้ที่จะเข้ามาในการฝึกการเจริญสติก็คือในเรื่องของ ความรู้เนื้อรู้ตัวก่อนครับ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากเลยคำว่ารู้เนื้อรู้ตัวหมายความว่าไงว่ารู้ตัวว่าเรานะครับกลับมาที่ตัวเองแล้วก็รู้ตัวเมื่อรู้ตัวแล้วก็คือวางเลยนี่คือขั้นแรกก่อนนะครับ คือฝึกการรู้เนื้อรู้ตัวก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นนี่นะครับทำยังไงนะครับโดยปกติคนที่ฝึกการรู้เนื้อรู้ตัว ในช่วงแรกๆเนี่ยมักจะใช้ที่เรียกว่าลมหายใจ นะครับก็คือหมายความว่าไงครับหมายความพอเรารู้ตัวเนี่ยเรากลับมาที่ลมหายใจเลยแล้วก็สร้างความรู้สึกตัวที่ลมหายใจของเรา เมื่อเรารู้เนื้อรู้ตัวแล้วนะครับสร้างความรู้สึกตัวแล้วเราก็วางเลยนะครับไม่ต้องไปคิดต่อไม่ต้องไปพิจารณาต่อหรือไม่ต้องไปเห็นอะไรต่อ สำหรับคนที่ฝึกใหม่ๆนะครับ ทำไมถึงต้องใช้ลมหายใจนะครับอันที่หนึ่งที่เคยได้กล่าวไว้แล้วคือการใช้ลมหายใจเพื่อรู้เนื้อรู้ตัวเนี่ยมันแนบเนียนคือคนทั่วไปเนี่ย ดูไม่ออกนะว่าเรากำลังฝึกการเจริญสติอยู่ 2. การใช้ลมหายใจในการรู้เนื้อรู้ตัวเนี่ยมันมีความชัดที่จะแยกตัวเราออกมาจาก ความคิดปรุงแต่ง ชัดที่จะแยกเรา ออกจากอารมณ์ความคิด อันนี้คือข้อดีของ ลมหายใจนะครับ มันมีความชัดในการแยกตัวเราออกมานะครับเพื่อให้เราสร้างเกิดความรู้เนื้อรู้ตัวนะครับ ได้ง่ายขึ้นแล้วก็ได้ชัดขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ฝึกการเจริญสติบ่อยๆเนี่ยมักจะเริ่มต้นด้วยการเรียกว่าใช้นะครับ ลมหายใจเนี่ยเป็นตัวสร้างความรู้สึกตัว หรือเมื่อเรารู้สึกตัวเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราอาจจะมีคำภาวนาสักคำหนึ่ง จึงจะเป็นทางพุทธก็เรียกพุทโธนะครับหรือบางท่านอาจจะใช้คำว่ากลับมาอย่างนี้ก็ได้ครับเพื่อให้เราเกิดความรู้สึกตัวก่อนนะครับเมื่อเรารู้สึกตัวแล้วก็คือวาง นะครับ พอเราทำอย่างนี้บ่อยเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้านะครับ รู้สึกตัวบ่อยเข้าบ่อยเข้า สภาวะจิตใจของเราจะเริ่มถูกพัฒนาขึ้นทีละขั้นทีละขั้นไปเรื่อยๆ จนถึงในระดับที่เรียกว่ารู้เนื้อรู้ตัวโดยไม่ต้องใช้ลมหายใจอีกแล้วหรือใช้เป็นบางครั้งบางช่วงเท่านั้น นี่ก็คือว่าเราจะเข้าสู่ สถานะที่เรียกว่า เริ่มเข้าสู่ที่เป็นสัญชาตญาณของความรู้ตัวแล้วนะครับ พอเรา มีความรู้เนื้อรู้ตัวบ่อยเข้าบ่อยเข้าหมายความว่าครับหมายความว่าจิตใจของเราเนี่ยเริ่มจะรวมศูนย์ได้แล้ว นะครับเริ่มจะตั้งมั่นได้แล้วนะครับ พอเราถึงจุดนี้นี่นะครับเราจะต้องเข้าสู่พัฒนาตัวเองต่อไปเพื่อเข้าไปสู่สภาวะที่เรียกว่าความลึก ซึ่งความลึกตรงนี้นี่นะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับเราจะใช้การรวมศูนย์หรือการประคองที่ ญาณทวารครับนี่คือจุดที่ญาณทวารมาเกี่ยวข้องกับเราเลยทันทีก็คือการอะไรครับ การที่เรามีสติรู้ตัวแล้วประคองจิตใจเข้าสู่ความลึกของจิตใจเกิดความนิ่งแล้วก็ความสงบ เพื่อให้มีความพร้อมของจิตใจ ที่จะเข้าไปเห็นถึงความคิดแล้วก็อารมณ์ที่อยู่ในจิตใจและไปเห็นความจริงแท้ ที่เกิดขึ้นในจิตใจว่าแท้จริงแล้วความคิดอารมณ์ต่างๆมันไม่ได้มีตัวตนที่แท้จริง ซึ่งมันต้องผ่านกระบวนการที่1และ2และ3ก่อนจึงจะเข้าไปเห็นได้อย่างชัดเจน เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีการเตรียมหรือการฝึกฝนในระดับแรกๆแล้วเข้าไปเห็นเลยเนี่ย เชื่อแน่เลยครับว่าเราต้องเกิดความคิดที่เรียกว่าปรุงแต่งฟุ้งซ่านมากกว่าเดิมแน่นอน แต่ถ้าเกิดเราผ่านกระบวนการ ในเรื่องของการฝึกความรู้เนื้อรู้ตัวนะครับ จิตใจตั้งมั่นแล้ว แล้วก็มีจิตใจที่สงบ เพื่อที่จะเข้าไปเห็นแล้วเนี่ย ความคิดปรุงแต่งหรือความคิดฟุ้งซ่านที่มันเคยมาก่อกวนเราเนี่ย มันแทบจะค่อยๆหายไปหรือมีเพียงนิดเดียว หรือรู้ทันด้วยซ้ำนะครับ ว่านี่คือความคิดที่จะมานะครับทำให้จิตใจเราฟุ้งซ่านนั่นเอง อันนี้ก็คือเรื่องราวที่จะมาพูดคุยที่จะมาแบ่งปันกับทุกๆท่านนะครับ ที่เริ่มที่จะฝึกการเจริญสติ เพราะฉะนั้นเมื่อเราทำอย่างนี้บ่อยๆ เชื่อแน่เลยครับว่าจิตใจของเราจะถูกพัฒนาเกิดขึ้น และเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งนะครับ เราจึงพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ เข้าไปเห็นบ่อยๆ เดี๋ยวสภาวะธรรมที่อยู่ภายในจิตใจเราก็จะปรากฏให้เราเอง ให้เราเกิดความรู้สึกณเวลานั้นเอง ซึ่งเวลาไหนเราก็ไม่สามารถบอกได้นะครับ ก็คือนี่ก็คือเรื่องราวในช่วงนี้ที่จะมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้ฟังกันนะครับสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเราไปฟังเพลงพระโอษฐ์อีกสักหนึ่งเพลง แล้วก็กลับมาฟังเรื่องราวในช่วงต่อไปสำหรับช่วงนี้ ขอเรียนเชิญก่อนนะครับ